มาดูผลบุญที่คุณเคยทำนะครับกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใด วันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลนะครับ เบอร์ 0894999999 นะครับ แล้วก็เบอร์มงคลเกรด A บวกนะฮะในราคาถูกนะครับ ราคาย่อมเยาใครสนใจ inbox หาเคนได้เลยนะครับ เลือกเลย มีให้เลือกหลายเบอร์นะครับ ตั้งแต่เบอร์ตอง 9 หรือเบอร์ตอง 6 เลือกเอาได้เลยนะครับผมมาดูกันคุณเคยทำคุณงามความดีในเรื่องใดไว้บ้างนะโห The Hierophant ออกเลย ตึง <laughs> นะฮะแปลว่าคุณมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะรักคุณครับ คุณเป็นคนเชื่อในเรื่องของศีลธรรม เป็นคนปฏิบัตินะครับ และคุณกำลังจะกลายเป็นเก้าเหรียญนะครับ เป็นคนรักความสงบรักความสันโดษด้วยนะครับ เรื่องงาน งานกำลังจะมีความมั่นคงก้าวหน้ามากขึ้น คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนด้วยมาใบสุดท้าย โอ้สองไม้เท้า ความเจริญก้าวหน้าความงอกงามในตัวคุณนั่นแหละนะครับ มันกำลังจะเกิดขึ้นแบบตึงๆ